โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกบทความหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างเจ๋งนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยคริสตจักรที่ไม่เข้าใจเรื่องพระคุณเนี่ย มักจะปลูกฝังหรือว่าสอน สอนแบบเหมือนกับหนักไปทางพันธสัญญาเก่าแล้ว ก็มันกลายเป็นการปลูกฝังทัศนคติวิสัยที่คริสเตียน ลักษณะนั้นจะกลายเป็นผู้จัดหรือว่าผู้พิพากษาโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือว่า มันมันเกิดจากคำสอนหรือว่าสิ่งที่เราได้ยินในคริสตจักรที่ไม่เข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้าที่มากขึ้นและมากขึ้นนะครับ โอเค ดังนั้นส่วนใหญ่ ถ้าถ้าเป็นคริสตจักรที่สอนเรื่องพระคุณเนี่ยเขาจะไม่สอนให้ให้เกิดการพิพากษาหรือตัดสินใครนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบทความที่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเอามาอ่านให้ฟังนะครับ จากหนังสือพลังแห่งจิตวิญญาณเวน ดับเบิลยู ไดเออร์ นะครับ เวน ดรเวน ดับเบิลยู ไดเออร์ โอเค เราจะมาอ่านเลยนะครับ อย่าตัดสินใครหรืออะไรทั้งนั้น ในโลกแห่งวัตถุ เรามักจะมีความขัดแย้งอันสืบเนื่องมาจากความคิดว่าถูกหรือผิด เมื่อเราเจรจาสันติภาพเรามักมองว่าฝ่ายหนึ่งผิดอีกฝ่ายหนึ่งถูกเสมอ นี่คือเรื่องจริงในความขัดแย้งระหว่างประเทศชุมชนครอบครัวและในความและในสัมภาพส่วนตัวของคุณด้วย คุณไม่สามารถนำความกลมกลืนทางจิตวิญญาณไปสู่การแก้ปัญหาตราบเท่าที่คุณยอมรับแนวคิดที่ว่าฝ่ายหนึ่งถูกและอีกฝ่ายหนึ่งผิด ในโลกของจิตวิญญาณไม่มีฝ่ายใดถูกและฝ่ายใดผิด มีเพียงมีก็แต่เพียงสนามแห่งความกลมกลืนอันไร้ขอบเขต ที่เรากำลังเรียกว่าจิตวิญญาณ ดังที่พระคัมภีร์กล่าวว่ามีก็แต่พระบิดาบนสวรรค์ผู้ทรงประเสริฐ อีกประการหนึ่งสิ่งที่ดำรงอยู่จริงมีเพียงอำนาจเดียวไม่ใช่สอง อย่าตัดสินในเรื่องที่เกี่ยวกับความถูกหรือความผิด และ หาวิธีนำความกลมกลืนที่ปราศจากการตัดสินเข้าไปสู่ปัญหา ขจัดความอยากของตัวตนที่ทำให้ใครบางคนเป็นผู้ที่ผิด ซึ่งยิ่งเพิ่มความร้ายแรงให้แก่ปัญหาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง แนวคิดอันทรงอิทธิพลที่สุดอย่างหนึ่งที่ผมเรียนรู้ด้วยตนเอง เกี่ยวกับการตัดสิน คือเมื่อคุณตัดสินผู้อื่น คุณไม่ได้นิยาม คุณไม่ได้นิยามตัวเขา คุณเพียงแต่นิยามตัวคุณเองว่าเป็นคนที่ต้องการตัดสิน นั่นก็เพราะการที่คุณวินิจฉัยว่าบางคนโง่หรือด้อยค่าหรือยโสหรือฉาบฉวยหรือสัมสน ไม่ได้เป็นการนิยามบุคคลนั้น เป็นเพียงการบ่งบอกสิ่งที่อยู่ในตัวคุณขัดแย้งกับบางสิ่งที่อยู่นอกตัวคุณเท่านั้น ถ้าการตัดสินได้ดำเนินต่อไปโดยไม่แสวงหาต้นตอของความขัดแย้งภายในตัวคุณ ปัญหาจะยืดเยื้ออยู่อย่างนั้นต่อไป คำตอบทางจิตวิญญาณแก้ปัญหาได้เมื่อคุณเข้าไปที่ระบบความคิด แบ่งแยกถูกผิดซึ่งเป็นตัวก่อปัญหา แล้วหยุดตัดสินตามที่เห็นภายนอก ยอห์นบทที่เจ็ดข้อยี่สิบ สิบสี่ ระดับพลังงานทางจิตวิญญาณของคุณจะสูงขึ้นในทันที เมื่อคุณสามารถยับยั้งแรงยั่วยุให้ตัดสินผู้อื่นว่าเป็นฝ่ายผิดและคุณเป็นฝ่ายถูก จงนึกถึงความดีทั้งมวลเสมือนหนึ่งพระเจ้า ความชั่วหรือความผิดหรือความร้าวฉานเสมือนหนึ่งความเขาของสัจธรรมนี้ โดยการนำความรู้สึกกลมกลืนไปไว้ตรงความขัดแย้ง คุณจะเห็นว่าปัญหาไม่เพียงหายไปเท่านั้น แต่ความถี่ของการสั่นสะเทือนจะสูงขึ้น คุณจะรู้สึกสุขสงบมากขึ้น เวลาที่คุณดำเนินชีวิตไปพร้อมๆกับความขุ่นเคืองที่อัดแน่นในใจ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณถูกดูดเข้าไปสู่พลังงานความถี่ต่ำของความเกลียดชัง ที่คุณเองก็รังเกียจ เมื่อเดนิสนามสมมุติกำลังอยู่ในช่วงหย่าร้าง เธอพรั่งพรูคำพูดร้ายๆเกี่ยวกับสามีของเธอทุกโอกาส ชีวิตประจำ วันของเธอมีแต่ความปวดร้าวอันเนื่องจากความเกลียดชังอาฆาตพยาบาท ความอาดูรเศร้าหมอง และความหวั่นไหวว่าเธอจะเธอจะรอดพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินไปได้อย่างไร การตัดสินของเธอมักจะโยงใยไปที่สามีว่าเขาคือผู้ที่ทำผิดต่อเธอ ขณะที่เธอยึดมั่นอยู่กับความผิดดังกล่าว โชควาสนาของเธอก็ตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ผิวหนังของเธอเริ่มมีรอยด่างเกิดขึ้นตรงนั้นตรงนี้ แพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคแผลพุพอง ต่อมาขาของเธอเป็นตะคริวอย่างรุนแรง ลูกสาวคนหนึ่งของเธอถูกจับข้อหามียาผิดกฎหมายไว้ในครอบครอง และท้ายที่สุดเธอประสบอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นกระดูกหัก และได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ทุกอย่างค่อยๆเริ่มจากเลวจนไปถึงขั้นเลวร้ายที่สุดสำหรับเดนิส เธอไม่เคยรู้เลยว่าความเกลียดชังที่เกิดจากการตัดสินของเธอ ได้กักตัวเธอไว้ตรงความถี่ต่ำ และเจ้าความถี่ต่ำที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั้นดึงก็ดึงดูดเข้าหาเธอ ดูเหมือนเป็นเรื่องยากยิ่งนักเมื่อโชควาสนาคุณตกต่ำ และสิ่งต่างก็ดูจะเลวร้ายลงไปอีก ถามตัวคุณซิว่าการตัดสินว่าที่นั่นถูกนั่นผิดที่คุณทำอยู่เป็นประจำนั้นมีมากแค่ไหน และขอให้คุณแทนมันลงไปในทุกวิธีด้วยอำนาจเดียวของความเป็นทางจิตวิญญาณ ความสูงส่งไม่เกี่ยวกับว่าการที่คุณดีกว่าใคร มันเกี่ยวกับการที่คุณดีกว่าที่เคยเป็นอยู่นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่พระเจ้าทรงสอนในพระคัมภีร์ที่บอกว่า จงอย่าคิดถือตัวเกินกว่าที่ตนจวนจะคิดนั้น แต่จงคิดสมให้ความสุขผมสมกับขนาดความเชื่อที่พระคริสต์ทรงประทานให้นะครับ ก็คือว่า เราอย่าไปเปรียบเทียบว่าคนนั้น รวยกว่าเราเก่งกว่าเราสวยกว่าเรานะครับ แต่แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการก็คือ ให้เราเทียบตัวเราเองกับตัวเราที่เมื่อก่อนนะครับ ว่ามีการเติบโตสักเพียงใดนะครับ โอเค ขณะที่ผมนั่งเขียนข้อความนี้ ผมจินตนาการถึงคุณผู้อ่านที่ไหนสักแห่งในโลกนี้ในช่วงวินาทีข้างหน้า ผมรู้แน่แก่ใจไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ เป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในสภาวะเช่นไร ไม่ว่าคุณจะรับเกียรตินิยมทางการศึกษาหรือมั่งคั่งร่ำรวยเงินตราระดับไหน ผมเวนไดเออร์ ต้องเรียนรู้จากคุณเท่าๆกับที่คุณเรียนรู้ จากผมนอกจากนี้ลึกๆแล้วผมยังรู้ด้วยว่าคุณกับผมมีความเชื่อ คุณกับนอกจากนี้ผมยังรู้ด้วยว่าคุณกับผมมีความเชื่อมโยงกันต่อกันทางประสาทสัมผัสอันลึกซึ้งของจิตวิญญาณ โดยที่รู้ว่าผมต้องสอน โดยที่รู้ว่าคุณต้องสอนผมเท่าเท่ากับที่ผมสอนคุณทำให้ผมมั่นใจว่าผมก็ไม่ได้ดีกว่าใครที่ไหนอื่นบนดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่ในเวลาเดียวกัน ผมรู้ว่าผมดีกว่าที่ผมเคยเป็นดีกว่ามากทีเดียว และนั่นคือสิ่งที่ผมใช้เป็นเครื่องมือวัดความสามารถที่จะเพิ่มพลังจิตของผม ผมดีกว่าที่ผมเคยเป็น ความต้องการของอัตตาไม่เข้าครอบงำผมอีกต่อไป ทั้งในเรื่องความถูกต้องความสำเร็จหรือชัยชนะ ตอนนี้ผมได้ผมถามได้ว่าผมจะรับใช้อย่างไรก่อนที่จะข้องใจว่าผมจะได้อะไร ตอนนี้ผมรู้ว่าตนเองสามารถเผยแพร่ข่าวสารแห่งสันติภาพ พระคุณความรักการให้อภัยการเชื่อมโยง ความใจความสุขมากกว่าการเอาชนะ การเป็นคนถูกต้องการมีพลังการที่แข็งแรงการโดดเด่นเหนือใคร การประสบความสำเร็จและอื่น ผมสอนการทำสมาธิมากกว่านั่งสมาธิ ผมเป็นพ่อเป็นสามีและเป็นลูกที่ดีกว่าที่ผมเคยเป็น ผมเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างดอกไม้สดกับดอกไม้แห้งคือดอกไม้สดยังงอกงามเบ่งบานได้ นี่คือการทดสอบที่แท้จริงของการเติบโตทางจิตวิญญาณ และไม่ว่าคุณจะเพิ่มความสั่นสะเทือนของคุณให้กลมกลืนกับจิตวิญญาณหรือพระวิหรือพระวิญญาณสุดหรือไม่ คุณกำลังเติบโตขึ้นใช่ไหม คุณดีกว่าที่คุณเคยเป็นใช่ไหม ต่อไปนี้คือวาทะที่ท่านเล่าจื้อกล่าวไว้เมื่อหลายพันปีมาแล้ว ทุกวันนี้ยังนำมาใช้ได้และจะยังใช้ได้ไปอีกหลายพันปีนับจากนี้กำหนดกำเนิดชนล้วนนุ่มน้อมกายวางวายทั้งแข็งทั้งกระด้าง ไม้สดสัมผัสนุ่มอ่อนบาง ไม้ตายแห้งกรังพังพิง ยามแข็งแรงขืนต่อต้าน แหลกลานล้มหายตายสิ้นนุ่มนวลอ่อนโยนกับชีวิน สมถวิลเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง โอเคนะครับ ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ ขออวยพระพรทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ